โรคกระดูกและข้อเสื่อมเกิดขึ้นได้ก็มี2สาเหตุที่สำคัญก็คืออันแรกเกิดจากความเสื่อมตามอายุ อันที่2เกิดจากพวกอุบัติเหตุ ก็ซึ่ง2อย่างนี้สามารถเจอได้ในคนที่อายุมากขึ้น การแสดงอาการเนี่ยก็อาจจะมีอาการเจ็บปวด ข้อฝืดข้อติด พวกนี้ก็อาจจะแสดงมาก่อน แต่ว่ากว่าที่จะเป็นถึงระยะท้ายของพวกข้อเสื่อมเนี่ยอาจจะเป็นใช้เวลาเป็น 3-5 ปี หรือเป็น 10 ปีขึ้นไป แนวทางในการรักษาคนไข้ก็คืออันแรกต้องยึดคนไข้เป็น เหมือนญาติเรา แล้วคนไข้ต้องมาอันดับหนึ่งก่อนที่จะคุยกับเขานะครับ อันที่2ก็คือเราต้องมีเสนอแนวทาง ว่าเราจะรักษาเขายังไง เป็นแผน 1 2 3 4 ว่าจะทำยังไงให้ดีที่สุดสำหรับคนไข้คนนี้ แล้วก็บอกว่าผลลัพธ์ที่ออกมาของแต่ละวิธีการรักษาพวกนี้เป็นยังไงมั่ง ความมั่นใจในการรักษาแต่ละเคสเนี่ยก็คือเราต้องคิดว่าคนไข้เหมือนเป็นญาติเรา เราต้องพร้อมเต็มที่แล้วก็เสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ ให้เขาตัดสินใจเลือกนะครับ ซึ่งความมั่นใจทุกเคสเนี่ยก็คงจะต้องมั่นใจเต็มร้อย เพราะว่าถ้าเกิดคิดว่าเขาเป็นญาติเรา หรือว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องเรา เราก็ควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา